สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้บอยจะมาแนะนำการใช้งานฟีเจอร์รายงานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาที่รายงานแรกนะครับ เรากดเลือกที่หมวดหมู่รายงานนะฮะ ยอดขายนะครับ แล้วก็ล่วงเวลา โอ ที นะฮะ รายงานนี้จะแสดงยอดขายทั้งหมดตั้งแต่เราเปิดร้านมานะครับผม แสดงอะไรบ้างนะฮะ อันแรกนะครับ ยอดขายทั้งหมดของวันนั้นๆนะครับผม รายการที่เกิดขึ้นทั้งหมดหรือจำนวน transaction ที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆนะฮะ ส่วนลดทั้งหมดนะครับผม แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ รวมไปถึงยอดขายสุทธินะฮะก็คือยอดขายหลังหักต้นทุนส่วนลดต่างๆแล้วนะครับผม ซึ่งข้อดีของรายงานเนี่ยครับคือคุณสามารถฟิลเตอร์ช่วงเวลาได้เลยนะฮะว่าเราอยากดูยอดขายเนี่ยในช่วงระยะเวลาไหน เราสามารถระบุวันที่เองก็ได้นะครับ หรือว่ากำหนดโดยช่วงเวลาที่เขาสร้างมาให้แล้วก็ได้ หลังจากนั้นกดตกลงครับ หรือถ้าเราต้องการดูยอดขายตามประเภทของสินค้านะครับ ให้เรากดมาที่หน้าสินค้าอันนี้นะครับผม ซึ่งหน้านี้ก็จะบอกยอดขายทั้งหมดนะฮะ แบ่งตามประเภทสินค้านะครับ รวมไปถึงเนี่ยเราจะรู้จำนวนสินค้าที่ขายไปทั้งหมดด้วยนะฮะ สินค้าขายดีต่างๆ สามารถดูได้ที่หน้านี้เลยนะครับ หน้านี้สามารถฟิลเตอร์ตามช่วงระยะเวลาได้เหมือนกันครับผม และนี่ก็เป็นการดูรายงานเบื้องต้นนะครับของยอดขายของร้านค้าของเราครับ